สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กค่ะ นางสาว Amornrat Worrasing ประจำร้านเลนโมบายบิ๊กซีศรีสะเกษ557755 ค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะมาพูดถึงในส่วนของตัว สมาร์ทโฟนจอพับได้นะคะ เป็นทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตในเครื่องเดียวกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เพิ่งเปิดตัวออกมานะคะ คือ Samsung Galaxy Z Fold 4 ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่จองวันนี้ถึง 1 กันยายนนี้นะคะ รับของสมนาคุณพิเศษเลยค่ะสูงสุดถึง 25,000 บาทค่ะ และทาง Samsung ยังเพิ่มนะคะ หน่วยความจำนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็น 2 เท่าด้วยกันค่ะ มูลค่าสูงสุดถึง 10,000 บาทด้วยกันนะคะ และยังมีประกันอุบัติเหตุนะคะ เป็น Samsung Care Plus นะคะ ประกันจอแตกนะคะ หรือว่าในส่วนของตัวเปลี่ยนฟิล์มนะคะ ไม่มีชาร์จเพิ่มนะคะ ตัวนี้มูลค่า 7,999 บาทค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยังได้บริการหลังการขายนะคะ อย่างเช่น Galaxy Butler Go ให้กับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่นำเครื่องเข้ารับบริการซ่อมนะคะ ก็จะมีเครื่องสำรองใช้ในรุ่นเดียวกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่สะดวกเข้าศูนย์บริการนะคะ ก็มีบริการนะคะรับเครื่องซ่อมถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าค่ะ โดยการโทรจองคิว 1282 ผู้ช่วยส่วนตัว 24 ชั่วโมง หรือจะจองคิวผ่านแอป Samsung Member ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดหลักๆของ Samsung Galaxy Z Fold 4 กันเลยนะคะ มี 3 จุดเด่นๆเลยนะคะ ก็คือ 3 เก่งด้วยกันค่ะ เก่งแรกนะคะก็คือเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ การทำงานของ Multi Window นะคะ ก็คือสามารถเปิดแอปนะคะ สูงสุดถึง 3 แอปด้วยกัน ใช้ควบคู่กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Messenger ดูหนังฟังเพลงหรือว่าจะ short note ไปด้วยกันนะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้พร้อมๆกันเลยค่ะ และยังมีในส่วนของตัว taskbar นะคะ เป็นแถบด้านล่าง ลูกค้าเลือกใช้งานแอปได้สะดวกสบายนะคะ เหมือนกับเราใช้ตัวโน้ตบุ๊กหรือว่า PC นะคะ ตัวนี้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเก่งที่ 2 กันเลยนะคะ เก่งที่ 2 นะคะก็คือเก่งทนทานต่อการใช้งานนะคะ ที่เป็นของจอพับนะคะ ทนทานได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยหน้าจอด้านในนะคะ ที่เป็น Ultra Thin Glass 2.0 ทนทานต่อการพับงอให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าก็สบายใจได้เลยในการใช้งานนะคะ เพราะว่าผ่านการนะคะทดสอบมาแล้วถึง 200,000 ครั้งนะคะ เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ 100 ครั้งต่อวันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะแล้วยังให้ตัว IPX8 เป็น IP กันน้ำนะคะ น้ำจืดนะคะ ลึก 1.5 เมตรนะคะ แล้วก็นาน 30 นาทีด้วยกันค่ะ และเก่งที่ 3 นะคะ ก็คือเก่งการถ่ายภาพนะคะ หรือว่าในส่วนของตัว ตัวกล้องนะคะให้รายละเอียดกล้องหลักมาที่ 50 ล้านพิกเซลด้วยกันค่ะทำให้นะคะเราสามารถถ่ายรูปนะคะในที่แสงน้อยนะคะ ด้วยความสว่างด้วยความชัดนะคะ ด้วยตัว Nightography นะคะ เพื่อให้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะที่มี ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ถ่ายภาพได้ทุกสภาวะแสงนะคะทำให้ภาพในภาพที่สวยขึ้น ภาพคมชัดขึ้นนะคะ และยังมีตัวฟังก์ชัน Dual Preview ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เป็นฟังก์ชันการถ่ายภาพจากกล้องหลัง สามารถหามุมสวยๆของตัวเองนะคะ ก่อนถ่ายได้นะคะ โดยดูจาก หน้าจอด้านนอกนะคะทำให้คุณลูกค้าจะได้ภาพที่สวยคมชัดแล้ว ยังได้ภาพที่ถูกใจกับคุณลูกค้าด้วยยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ยังมีโปรโมชั่นนะคะ เก่าแลกใหม่ให้กับคุณลูกค้า สมมติว่าคุณลูกค้านะคะอยากได้เครื่องSamsung Galaxy Z Fold 4 นะคะ และยังมีตัว 13 Pro Max อยู่ในมือ แต่คุณลูกค้าอยากที่จะนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ ก็สามารถใช้ส่วนลดได้เลยนะคะ สมมติว่ามี 13 Pro Max นะคะ ตัวนี้จะได้รับค่าเทรดอินเข้ามานะคะ อยู่ที่ 29,500 บาทนะคะ แต่เราอยากได้ในส่วนของตัว Samsung Galaxy Z Fold นะคะ หน่วยความจำ 256 อัพ 2 เท่าเป็น 512 นะคะ ในราคา 59,900 บาทนะคะ เราก็ลบไปเลยนะคะ 29,500 จะเหลืออยู่ที่ 30,400 บาทค่ะ ยังไม่พอนะคะ ทาง Samsung ยังอัพเพิ่มให้กับคุณลูกค้าอีก 5,000 บาทค่ะ เป็นเทรดอัพนะคะ ลบไปอีก 5,000 คุ้มมากเลยค่ะ เราจ่ายอยู่แค่ 25,400 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ยังไม่พอนะคะ ยังให้ 0% มานะคะ 24 เดือนนะคะ จุกๆไปเลยนะคะ คุณลูกค้าจะได้จ่ายนะคะ อยู่แค่ 1,058 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ตัวนี้คุ้มไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุ้มนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ